สวัสดีครับ พวกเราทุกคน คลิปนี้เป็นคลิป พิเศษนะครับเรื่องศาลพระภูมิ การตั้งศาลพระภูมิ หันหน้าไปทางไหนดี นะครับ ซึ่งเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วแรกๆนะครับคลิปคลิปแรกๆซึ่งมีคนเข้าดูเยอะมากนะครับ หลายพันคน แต่ว่าก็มีคอมเมนต์มาอยู่จากพี่น้องเราว่า บางคนเวลามันไม่มากนะครับคลิปมันยาวไป กว่าจะได้รู้เรื่อง บางทีก็เบ็ดหมดบ้างไม่มีเวลาดูบ้างนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นลุงผอ ได้เล่าประวัติของพระภูมิแต่ละองค์ด้วย นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายองค์ ก็เลยยาวไป ก็เพื่อสนองความต้องการ ของพี่ๆน้องๆเรานะครับที่ติดตาม ลุงผอมา ก็ จะจัดอีกคลิปหนึ่ง นะครับเป็นคลิปที่สองกันแล้วกันนะ การตั้งศาลพระภูมิหันหน้าไปทางไหนดีเนี่ยเป็นคลิปที่สองแล้วกัน เอาแต่เรื่องตั้งศาลนะครับไม่ว่าเรื่องประวัตินะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเพื่อไม่เสียเวลา เข้าเรื่องกันเลยนะครับหลวงหลวงพ่อก็ไม่ใช่จะชำนาญการอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ จากการอ่านการฟังการคุยกับผู้รู้ อาจจะผิดบ้างถูกบ้าง นะครับ เอาเป็นว่ารวบรวมมานำเสนอให้พวกเราเผื่อไว้พิจารณาก็แล้วกันนะครับว่าเวลาจะตั้งศาลพระภูมิเนี่ยสักทีเนี่ย ก็ เอาให้มัน เป็นมงคลเข้าไว้ตามที่เขากล่าวไว้ มาแต่ต้นนะครับ บางคนก็แล้วแต่ความเชื่อนะของแต่ละคนนะครับในส่วนของหลวงพ่อก็เชื่อแบบนี้ นะครับไปค้นคว้าอ่านคุยเจอก็เชื่อมาแบบนี้ก็ตามแบบฉบับของหลวงพ่อแล้วกัน นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ ทีนี้ศาลพระภูมิเนี่ยนะครับ พระภูมิเจ้าที่เนี่ย นะครับ คนส่วนใหญ่คนไทยคู่กับคนไทยนะครับ เอ่อ เมื่อ มีบ้านก็อยากจะมีเทพารักษ์มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไว้คุ้มครองบ้าน นะครับ พระภูมิเจ้าที่เนี่ย นะครับพระภูมิ ก็คือเทพ ชั้นต่ำลงมาก็คือเทวดาเองเจ้าที่นี่ก็คือเจ้าของเก่า ของที่แปลงั้นไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับ ถามว่า พระภูมิเนี่ย เป็นเจ้าที่ด้วยได้ไหมได้ครับนะเจ้าที่นี่ถ้าว่าทำมีบารมี สะสมบารมีไว้เยอะ ก็ท่านก็ได้ เปลี่ยนภพภูมิ สูงขึ้น นะครับ อาจจะเป็นพระภูมิก็ได้ทีนี้พระภูมิเจ้าที่ อาจจะเป็นผีบ้านผีเรือนหรือผีบรรพบุรุษเราก็ได้ นะครับตรงนี้ ตั้งศาลเนี่ย ศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่หรือศาลตายายนะบางคนก็เรียกศาลตายายด้วยนะตั้งเป็นศาลพระภูมิเนี่ยศาลพระภูมิจะมีเสาเดียวนะครับจำไว้ ศาลตายายหรือศาลเจ้าที่จะมีสี่เสา นะครับ มีสี่เสา ตั้งตรงไหนของบ้านก็ได้ที่เป็นหน้าบ้านนะนะ นะครับที่อยู่บริเวณหน้าบ้านอ่ะ ถ้าไม่มีหน้าบ้านให้ตั้งบนดาดฟ้าก็ได้นะครับ ดาดฟ้าก็ได้แต่ต้อง ไม่อยู่ในระดับเดียวกับพื้นบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ฐานรองขึ้นมาสักหน่อยประมาณสักคืบหรืออะไรเนี่ยนะครับให้ให้ให้สูงให้ให้ให้แยกจากพื้นดินขึ้นมานะแล้วก็จึงจะเป็นฐานเสานะครับเป็นฐานเสา ซึ่ง ดูด้วยนะครับดูด้วย อ พอตั้งทั้งฐานทั้งเสาแล้วเนี่ยนะครับ พื้นของศาลเนี่ยนะครับ ให้อยู่ระดับสายตานะครับไม่ต่ำกว่าระดับสายตา โดยประมาณนะครับโดยประมาณ แล้วก็ ห่างจากบ้าน พอสมควรนะครับห่างจากบ้านเนี่ย พอสมควร เราอาจจะตั้งซ้ายฝา หน้าเยื้องๆหลังเยื้องๆก็ได้นะครับศาล นี่ยังไม่พูดเรื่องหันหน้าศาลนะครับ เรื่องเรื่องที่ตั้งก่อน นะครับ อย่าให้ เงา บ้าน เวลา แสงแดดส่องนะ เงาบ้านเนี่ย มาทับตัวศาลนะครับมาทับตัวศาล ในบ้านตั้งศาลพระภูมิไม่ได้แต่ตั้งศาลพระพรหมศาลพวกอื่นอาจจะได้ นะครับแต่ศาลพระภูมินี่ไม่ควรตั้งในบ้าน นะครับ ไม่ควรตั้งในบ้าน เพราะว่าดูแล้วย้ายเงาบ้านมาทับ ศาลนี่เป็นข้อห้ามเลยนะครับ เป็นข้อห้ามเลย แล้วก็ อย่าตั้งให้ตรงกับประตูบ้าน นะครับ อย่าตั้งให้ตรงกับประตูบ้าน นะเขาเขาบอกว่าพลังเนี่ยของดีๆที่จะให้เราได้รับเนี่ยจะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นศาลพระภูมินี่ ไม่ควรตั้งให้ตรงกับประตูบ้านไม่เกี่ยวกับประตูรั้วนะครับไม่เกี่ยวกับประตูรั้วนี่พูดถึงเรื่องบ้านนะครับเรื่องบ้าน แล้วก็ ห้ามหันหน้า ไปทางส้วม ไปทางห้องน้ำสิ่งสกปรกกันนะดูว่าสิ่ง สิ่งตรงนั้นเป็นแหล่งสกปรก ไม่ควรหันหน้าศาลไปเลยนะครับไม่ควรนั่นนะหันหน้าศาลไปเลยห้องน้ำห้องส้วมเนี่ย ทีนี้ ระยะห่างเอาแหละพอสมควรบางทีก็มี บางคนมีพื้นที่น้อย นะครับพื้นที่น้อยแต่ว่าดูเรื่องเรื่องดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกด้วย นะเราจะได้ดูเรื่องเงาบ้าน ย้ายไปทับศาล เพราะอย่างน้อยห่างจากตัวบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร หรือห่างจากรั้วเข้ามาไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับจะทำให้พระภูมินี่มีพลังน้อยลง มาปกป้องเรานี่ไม่ค่อยจะได้ นะแล้วก็ไม่เป็นมงคลต่อตัวเราด้วย นะครับ ทีนี้มาว่ากันนะครับ ถามว่าถามว่าบางคนเนี่ยมีเฉพาะตัวบ้าน ไม่ตั้งศาล พระภูมิไม่ตั้งศาลตายายหรือศาลเจ้าที่ได้ไหม ตามที่หลวงพ่อรู้มานะครับรู้มาถามคนผู้รู้หลายคนเนี่ย ได้ครับ ถ้าไม่มีที่อย่าไปแค่นตั้งเลยนะครับตั้งแล้วไม่เป็นมงคลนี่มีเงาทับศาล ตั้งไว้ในหลังคาบ้านอย่างนี้มันไม่เป็นมงคลต่อเราเพราะฉะนั้น ท่าน ที่ผู้รู้กล่าวไว้ว่าไม่ตั้งก็ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะมีบ้านแล้วไม่ได้ตั้งศาลนี่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิศาลตายาย แต่เราใช้วิธีจุดธูปเทียนจุดธูปเทียน บนบานศาลกล่าวออกชื่อท่าน ชื่อพระภูมิออกชื่อตายายออกชื่อบรรพบุรุษ หรือจะถวายเครื่องสังเวย นะให้ ให้กินนะพูดง่ายให้กินนะ ก็ได้นะครับทำได้ โดยใส่สำรับว่ากันตรงนั้นแหละได้นะครับออกโดยการออกชื่อปักจุดธูปเทียนให้ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องมีศาลถ้าสถานที่ไม่เหมาะสมแต่ถ้าสถานที่มีเพียงพอต้องตั้งให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต้องตั้งให้ถูกต้องด้วย เอาทีนี้มาว่าว่าทิศไหน นะครับควรตั้งศาลพระภูมิ แล้วหันหน้าให้ถูกต้องนะครับหันหน้าให้ถูกต้อง ก็การตั้งศาลพระภูมิลุงผอก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่าตั้งตรงไหนก็ได้ให้อยู่บริเวณ โซนหน้าบ้านซ้ายขวา เยื้อง ซ้ายเยื้องขวา หน้าแต่ย้ายกีดขวางย้ายตรงประตูย้ายหันหน้าไปทางร่วมห้องสิ่งสกปรกสกปรก ย้าย มีเงาแสงแดดมาทับก็โอเคแล้ว นะครับตั้งเลือกตั้งให้เหมาะสม กับ บริเวณบ้านหรือว่าเราจะจัดสภาพแวดล้อมของบ้านเนี่ยให้ดูสวยงามด้วยนะครับดูเหมาะสมเป็นสหราศีเลือกที่เอาเองได้ตามใจชอบ นะครับแต่อยู่โซนหน้าบ้าน นะครับอยู่โซนหน้าบ้าน ทีนี้ นะครับทิศพอตั้งปั๊บสมมุติว่าลุงผอจะตั้ง ขวามือของบ้าน นะสมมุติว่าลุงผอมีบ้านตั้ง เยื้องๆไปข้างหน้าบ้านนั่นแหละแต่ขวามือของบ้าน นะครับ ลุงบ้านลุงผอนี่หันทางทิศไหนก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าตั้งหน้าบ้านแล้วแหละ นะครับเยื้องไปทางขวามือของบ้านเนี่ย นะครับ อันแรกนะครับมีมีหลักหลักการหันหน้าศาลนั่นนะครับ หันหน้าศาลนั่น สี่สี่อย่างที่ท่านกล่าวไว้นะครับสี่อย่าง นะครับ อันแรก คนธรรมดาสามัญทั่วไป คนธรรมดาสามัญทั่วไปก็คือสามัญชนทั่วไปนั่นเองไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นขุนนางไม่ได้เป็นพ่อค้า นะเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ นะครับ เขานิยม หันหน้าศาลไปทางทิศอีสาน นะครับทิศอีสาน ทิศอีสานก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยใช้ใช้ตัวบ้าน เป็นหลักนะครับใช้ตัวบ้านเป็นเป็นเป็นกลางเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นพอตั้งปั๊บนี่ดูที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตรงไหนถ้าเราเป็นเป็น เป็นราษฎรธรรมดาสามัญคนสามัญทั่วไปนะชาวบ้านทั่วไป นะ หรือว่า ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้นะครับถ้าถ้าถ้าไม่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ให้ให้เฉียงมาลงทางใต้ นะหรือว่าอาคเนย์ นะครับ บ้านคนมียศ นะครับบ้านขุนนางขุนน้ำขุนนาง ข้าราชการ ผู้มีตำแหน่งหรือว่าข้าการที่เกษียณไปแล้วข้าการบำนาญ แล้วแต่นะครับบ้านผู้มียศนะผู้มียศ เอาง่ายๆว่าบ้านขุนนางกันแล้วกันบ้านผู้มียศหรืออดีตขุนนาง หาที่ตั้งได้แล้วเนี่ยศาลศาลพระภูมิหรือศาลตายายเนี่ยหาที่ตั้งได้แล้วเนี่ย ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นมงคล ก็คือทิศอุดรนะก็เรียกอุดร ภาษานู้นนะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยจะเป็นมงคล ทีนี้อันที่สามนะครับประการที่สาม นะการหันศาลพระภูมิเมื่อได้ที่แล้วนะได้ที่สำหรับตั้งแล้วนะ บ้านของเศรษฐี หรือคนมีตังหรือข้าบดีนะก็เรียกแล้วแต่เรียกหรือ ร้านค้า นะทำการค้านะร้านค้าเนี่ยมีมีพวกเราหลายคนก็มีอาชีพ ทำการค้ามีบ้านมีอะไรที่ อาคารที่สำหรับทำค้าขาย นะครับ จะตั้งศาลทักทีเนี่ยตั้งศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่เนี่ยนะครับทักทีเนี่ย ถ้าให้ถูกต้องและเหมาะสมนะ เป็นมงคลต่อต่อตัวเราอ่ะ เขาบอกว่าให้หันหน้าไปทางทิศใต้ นะครับหรือทิศทักษิณ ซึ่ง บางตำราเขาห้ามหันไปทางทิศใต้ นะครับบางตำราเขาห้าม แต่ว่าที่หลวงพ่อค้นคว้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามนะครับทิศใต้แต่ว่าถ้าให้เหมาะสมก็คือบ้านคนมีตัง นะก็บ้านคนมีเงินข้าบดีหรือว่าร้านค้านั่นเองนะครับร้านค้าต่างๆ หันไปทางทิศใต้นะครับหรือทิศทักษิณทีนี้ หันหน้าไปทิศสุดท้ายนะครับ ทิศสุดท้ายเนี่ยสำหรับ สถานที่ราชการ นะเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลอำเภอ ที่ทำการ ต่างๆนะครับ อบตพวกนี้หรือว่าศาลาประชุมหมู่บ้าน หรือวัด นะครับ หรือว่าอาคารสาธารณะต่างๆที่จะตั้งศาลนะมีบางคนอาจจะอยากจะตั้งศาลเนี่ย นะครับ อาจจะตั้งศาลที่สาธารณะเนี่ย เขาบอกว่า สถานที่เหล่านี้ ถ้าให้เหมาะสมนะสถานที่ราชการที่สาธารณะวัดศาลาต่างๆเนี่ยนะศาลาประชุมหมู่บ้านหรืออะไรเนี่ยนะครับที่เป็นสาธารณะ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศบูรพา นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้พวกเราบ้างไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อย ก็ขอให้พวกเรา โชคดีมีมงคล นะครับในการตั้งศาลถ้าคิดจะตั้ง ขอให้พวกเรา ทุกคน จงโชคดี และ โชคดีกันทุกคน นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามลุงผอด้วยสวัสดีครับ